ทางนู้นบ้างนะฮะ
มองฝั่งข้าง
ครับขอบคุณนักเรียนขอบคุณครูที่มอบทุนนะครับ รายชื่อนักเรียนหมดแล้วครับลำดับต่อไปนะครับพ่อขอเรียนเชิญผู้ปกครองแล้วก็ตัวนักเรียนชั้นม .หนึ่งทับสิบห้า ออกมาบันทึกภาพร่วมกับคณะผู้บริหารครับเรียนเชิญคุณครูพัสกรด้วยครับ ผู้ปกครองทุกทุนเลยนะครับทั้งทุนเสมอภาคแล้วก็ทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ
ขออนุญาตแจ้งนะคะ รอบนี้จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าเรายังทำเรื่องของการเปิดพร้อมเพย์ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปเด็กๆทุกคนจะได้รับเงินผ่านพร้อมเพย์ เนาะฉะนั้นมีห้องไหนที่ยังไม่ได้รับใบเปิดพร้อมเพย์ไหมคะคุณครูคะ ทับอะไรคะ ทับสิบหกกับ อ๋ออันนี้ยากจนพิเศษไม่ต้อง ยากยากจนธรรมดาไม่ต้องเอาแต่ยากจนพิเศษ โอเค
โอเคไหมครับน้อง ครับขอบคุณผู้ปกครองแล้วครับ
เดี๋ยวคุณครูคงศักดิ์เดี๋ยวคุณครูตอนนี้ไปของห้องหนูด้วย
ตอนนี้นะครับพิธีมอบทุนได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์นะคะถึงห้องไหนที่ ได้รับทุนยากจนพิเศษแล้วยังไม่มาขอใบเปิดพร้อมเพย์นะคะกรุณารอสักครู่นะคะขอขอให้อยู่รอก่อนนะคะ ห้องที่ได้ยากจนพิเศษแล้วยังไม่ได้มาเปิดพร้อมเพย์ขอให้อยู่พร้อมก่อน ธนิสราหนึ่งทับเก้าอยู่ไหนคะเด็กกลับหรือยังเอ่ย มาเขียนนามสกุลด้วยค่ะ
ทับเจ็ดครับทับเจ็ดครับ
ผู้ปกครองมหนึ่งทับเก้าอย่าเพิ่งไปไหนนะครับหนึ่งทับเก้าหนึ่งทับอะไรอีกไหมครับที่จะบันทึกภาพหนึ่งทับสิบหกบันทึกหรือยังครับ สิบหกเอาอีกไหม อ่าหนึ่งทับสิบหกอย่าเพิ่งไปไหนนะครับทั้งตัวเด็กแล้วก็ผู้ปกครองน้องหมิวหนึ่งทับหกมีไหมครับหนึ่งทับหกด้วยนะครับ อ่าขอบันทึกหนึ่งทับเก้าครับผู้ปกครองหนึ่งทับเก้า
อ่าถ่ายเลยครับคนเดียว
ผู้ปกครองมสองครับผู้ปกครองมสอง
ทับเก้ามาดู
ทับเก้าครับทับเก้าทั้งตัวเด็กและผู้ปกครองครับบริเวณด้านหน้าครับทับเก้า ต่อไปจะเป็นคิวทับสิบหกนะครับคิวทับสิบหก ครับทับเจ็ดจะถ่ายถ่ายรูปไหมครับทับเจ็ดถ่ายโอเค ต่อไปต่อไปทับสิบหกครับหัวหน้าระดับอย่าเพิ่งไปไหนครับ ครับทับสิบหกครับ ทับสิบหกครับคุณครูที่ปรึกษาเรียกแล้วครับผู้ปกครองด้วยนะครับ พี่หวานพี่หวาน ผู้ปกครองบอกว่าแค่คนเดียวอ่ะ อ่ะไป ต่อไปห้องไหนอ่ะ เอ่อต่อไปห้องไหนครับจะบันทึกภาพอีกไหมครับห้องไหนเอ่ย เอายัง อ๋อเอารูปหมู่แค่นั้นเนาะโอเค อ่ะเรียบร้อยงานแนะแนวบันทึกภาพกับครูคงหน่อยครับงานแนะแนวครับ เหลือเหลืองานแนะแนวครับ มีทับไหนยังไม่ได้ถ่ายรูปไหมลูก มีทับไหนยังไม่ได้ถ่ายรูปไหมครับ อ่ะไม่มีแล้วครับ
เพิ่งมาไหมคะหรือว่ายังไง ไม่เด็กได้ของต่อแล้วเด็กรับ โอเครับเลย
อ่ะไปนักเรียนนักเรียน
ทีละอันทีละอัน
เดี๋ยว
เอ้ยถือเงินดีๆนะลูก
ต่อไป
โอเค เรียบร้อยค่ะ
อ่ะขอสิบวิอามา
งานแนะแนวเรียนเชิญครับ
ทีนี้
คน
เด็กที่หนี
ไฟไม่ดีอ่ะกดไฟ
ที่เจ็ดแปด
เรารู้ว่าใส่ไปให้
หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วที่เดี๋ยวเขียนเองก็ได้ไม่เป็นไร เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อ่าขึ้นมาค่ะ
เฟิร์ส balance
ทับไหนเนี่ย
ยิ้มครับ
ทับสิบ
ทับสิบได้แบบไหน หนูได้แบบประเภทไหน
ยากจน
ยากจนปกติใช่ไหม
สวยงามค่ะ
นี่มาครับ
ขอบคุณครับหนูปา
อ่า อันนี้พออยู่นะ อ๋อวิดีโออยู่
ประวัติตอนไหนกันเถอะ